Mechanical Keyboard เดี๋ยวนี้มันถูกได้ขนาดนี้แล้วเหรอครับ ใครที่มี plan อยากเปลี่ยนคีย์บอร์ดเข้าวงการ Mechanical เนี่ย ตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นที่ดีเลยฮะ และของถูกขนาดนี้เป็นใครไม่ได้ครับ นอกจาก ajazz แล้วก็ได้จากทางร้านgamerslabth เช่นเคย มากับชื่อรุ่นว่า NK61 ครับ และบอกเลยครับ ตัวคีย์บอร์ดไซส์กระทัดรัดมากเลยฮะ layout อยู่ที่ 60% 61 คีย์ แล้วด้านข้างมีแบบนี้ต้องมี prop ที่เป็นสายห้อยแน่นอน ของที่มีมาให้ก็มีสายเชื่อมต่อที่ดึง keycap กับสวิตช์แล้วแถมสวิตช์สำรองให้ 2 ตัวเป็น red switch linear ครับ แล้วก็อย่างที่คาดเลยครับมี prop ที่เป็นสายแล้วก็เอามาใส่แบบนี้เลย บอกเลยครับคีย์บอร์ดเท่ขึ้นแบบ 300%เลยนะ และที่เป็นจุดเด่นของเขาเลยคือคีย์บอร์ดโคตรจะเบาเลยฮะ แล้วขนาดก็ยังเล็กอีก เอาจริงพกไปไหนมาไหนสบายเลยฮะ สามารถปรับได้1ระดับ และการเชื่อมต่อเป็นแบบเสียบสายนะครับ และแน่นอนครับ hot swap ได้ ส่วน keycap เป็น PBT double shot ไม่ลอกนะ และที่สำคัญมีภาษาไทยให้ด้วยนะครับ มาในส่วนของเรื่องไฟจะเป็นแบบ fix สีนะครับ แล้วเขายังมีให้เลือกเปลี่ยนได้ถึง 11 โหมดด้วยกันเลยนะ และที่แจ่มเลยคือไฟทะลุผ่านอักษรไทยและอังกฤษได้ชัดมากๆนะ แล้วส่วนตัวที่ผมชอบเลยนะ ปุ่ม Enter เขาใหญ่สะใจแบบคลาสสิกมากๆครับ สุดท้ายครับ ใครอยากอัปเกรดคีย์บอร์ดขึ้นมาเป็น Mechanical เนี่ย ก็บอกได้คำเดียวเลยครับว่าตอนนี้ผมก็ตกใจอยู่ว่า